สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ กับรายการ SANOOK WITH NOOCH คือว่า เว้านัวหัวม่วนกับดิฉันนงนุช นานเชียงใต้เด้อค่ะเด้อ อันเดี๋ยวนี้มีเวลาหลายขึ้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันเกษียณแล้วเด้อค่ะเด้อ เกษียณ 58 มาทำงานอยู่อเมริกาเกือบ 30 ปี โอ้ย คันสิเกษียณอัน 60 หรือ 62 หรือ 65 มันก็ทรมานเจ้าของเกินไปพี่น้อง ทำมาเหนื่อยแล้ว ขอเกษียณแม่ง 58 นี่แหละวะ มีหัวข้อหนึ่งพี่น้องที่ฉันอยากสิเว้าให้พี่น้องฟัง มื้อนี้บ่ได้อยู่เฮือนเจ้าของเลยพี่น้อง อยู่เฮือนลูกสาว อีหล่ามันไปอันต่างประเทศ 3 เดือน ก็เลยซอยอีหล่าดูแลหลาน แล้วก็อันอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็สิกลับไป Thanksgiving กับคุณสามีอยู่อาริโซนา หลังจาก Thanksgiving แล้วฉันก็สิบินกลับเมืองไทย บ้านใกล้สิแล้ว ฉันก็สิไปแต่งบ้านเอง architecture หลานชาย บ่แม่นหลานชายนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะค่ะเนาะ บอกว่า โอ้ พี่ ผมเนี่ยสิหาคนแต่งให้ดอกบ้านนี่ ว่าซั่นว่า โอ้ย บ่จำเป็นต้องหาคนแต่งดอก เฮาบ่แม่นรุ่นเศรษฐีสิต้องไปหาคนมาแต่ง แต่งเอาเองก็ได้บ้านซื่อๆ เนาะ ซื้อเตียง ซื้อโต๊ะ ซื้อหยังมาใส่แล้วมันก็คือสิแล้ว แต่ว่าก็อยากได้ของที่เจ้าของอยากได้ บ่แม่นคนอื่นอยากได้แล้วมาใส่เฮือนเจ้าของแหมพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่แม่นเศรษฐีสิไปเขาแต่งบ้านให้เฮ็ดหยัง คือจั่งซี้พี่น้อง เรื่องที่ฉันอยากเว้ามื้อนี้ มันก็สิมีหลายตอนอยู่เด้ มันบ่แม่นมีตอนเดียวเด้ มันเป็นเรื่องที่ยาว ฉันให้ชื่อเรื่องว่า เมียฝรั่ง เมียฝรั่งคืออีหยังว่าซั่นว่า ตลอดเวลา 27 เกือบ 28 ปีแต่งงานกับพ่อใหญ่ริกมานี่เด้อพี่น้อง บ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นเมียฝรั่ง งี่เง่าขนาดนั้นเด้เดี๋ยวนี้ บ่เคยคิดเลยว่าเจ้าของเป็นเมียฝรั่ง เคยคิดแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นเมียคุณริก คุณริกเป็นสามีของเฮา ไปไสกะ อ้อ นี่สามีฉันเด้อ อันคุณริกไปไสกะ นี่ภรรยาของฉันเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่เคยคิดว่าเจ้าของนี่เป็นเมียฝรั่งวันเถาะ คือว่าเป็นเมียธรรมดานี่ล่ะวันเถาะ พอกลับเมืองไทยเที่ยวนี้พี่น้องไปปลูกเฮือน หลังเกษียณไปปลูกบ้าน มื้อหนึ่งย่างไปตลาด แม่ค้าอยู่ตลาด คือสิจำ คือสิเคยเห็นมื้อที่เฮาย่างไปกับลูกหลานเฮา หรือว่าพี่น้องเฮานั่นล่ะ เขาเจ้าก็คือสิรู้จักพี่น้องเฮานำหั้นนะ อาจสิจำเฮาได้ เพราะว่าเฮาก็เกิดอยู่หมู่บ้านโคกพระนี่มา โอ้ย เฮาก็เลี้ยง ยายเฮาก็เลี้ยงเฮาใหญ่อยู่ อันบ้านนอกเนาะ เพิ่นก็เลยถามว่า โอ๊ยนาง เจ้ามันบ่เป็นเมียฝรั่งนั่นว่าซั่นว่า เฮาก็มองหน้าเพิ่น เว้ย แม่นตั่วล่ะป้าฉันนี่ล่ะเมียฝรั่งก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้เจ้านั่นมันบ่ที่มาปลุกเฮียนนั่นน่ะเขาว่าเฮียนเมียฝรั่งเฮียนเมียฝรั่งนั่นมันเฮียนเจ้าบ่ล่ะนางว่าซั่นว่า ฉันก็เลยว่า คือสิแม่นล่ะติแม่แต่ว่าเมียฝรั่งอยู่อั่นบ้านเฮานี่ก็หลายคนอยู่เดะล่ะว่ามันมีแต่ฉันผู้เดียวเดะล่ะเขาอาจสิบ่ได้เว้าถึงฉันก็ได้เด้แม่ว่าซั่นว่าบ่บ่บ่เพิ่นว่าเว้าถึงโตนี่ล่ะเพราะว่าเขาว่าเมียฝรั่งมาสร้างบ้านแต่ว่าบ้านบ่ทันได้แล้วมันก็แต่บ้านเฮียนโตผู้เดียวนี่ล่ะที่บ่ทันได้แล้วว่าซั่นว่า โอ้ โอ้ หลังจากซื้อของแล้วกลับมาบ้านก็เลยมานั่งคิดว่าบ่เคยมีไผมาถามเลยว่าเฮาเป็นเมียฝรั่งบ่เคยอยู่อเมริกาบ่เคยเด้ค่ะ เฮาก็เลยว่าห้วย การที่ว่าเมียฝรั่งเนี่ย คำนิยามของเมียฝรั่งนี่มันแม่นอิหยังน้อคือคนคือจั่งเอิ้นจะเมียฝรั่งเขาเจ้าคือบ่เอิ้นเฮาคือธรรมดาว่าโอ้สามีเจ้าเป็นไผหรือจั่งใดเขาเจ้า คือจั่งให้แท็กเฮาเลยว่าเจ้าเป็นเมียฝรั่ง แม่นบ่ล่ะค่ะ เมียฝรั่ง มันบ่แม่นเรื่องน่าอายเด้พี่น้อง เมียฝรั่งก็สิมีกันหลายกรณี คือว่า กรณีของฉันนี่ถือว่าเมียฝรั่งด้วยความจำเป็นวันเถาะเริ่มต้นด้วยความจำเป็น คือว่า เริ่มด้วยความจำเป็นว่าเฮาฮักเพิ่น เฮาจั่งแต่งงานกับเพิ่น บ่แม่นว่า เพิ่นเอาเฮามาจากเมืองไทยเพิ่นเลี้ยงดูปูเสื่อเฮาเลี้ยงดูพี่น้องเฮาบ่แม่นแบบนั้น ฉันมาพ้อพ่อใหญ่ริกเนี่ย ตอนอายุฉัน30เศษๆแล้ว ฉันมาอยู่อเมริกาได้ 2-3 ปีแล้วก่อนสิพ้อพ่อใหญ่ริกอยู่นี่บ่ได้แต่งงานกันมาจากเมืองไทยมาพ้อกันอยู่นี่พี่น้องฉันมาแล้วฉันมากับแม่ฉันฉันมาอยู่อาริโซนา ฉันก็มาพ้อพ่อใหญ่ริก สมัย รุ่นของฉันนี่รุ่นเมียฝรั่งรุ่นฉันนี่ เป็นรุ่น baby boomer พี่น้อง baby boomer คืออหยังวะติ เว้าซื่อๆก็คืออัน เป็นปีที่เด็กน้อยมันเกิดหลายเกินคาดหมายนั่นแหมพี่น้องอยู่ๆมันก็บูมขึ้นมาคือดอกไม้บูมนี่แหมมันเกิดขึ้นหลายเกิดแทนที่เขาคาดว่าสถิติคาดว่าปีนี้สิเกิดเด็กน้อยสิเกิด ทั่วโลกประมาณ2ล้านคนดันเสือกกะโหลกเกิด4ล้านคน5ล้านคนมันหลายมัน double triple ไปแม่พี่น้องก็เลยเอิ้นว่าปี baby boomer ปี baby boomer นี่มันก็สิเป็นประมาณคันแม่น เอิ้นในอเมริกากับปี1939ถึงปี1945ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นพ.ศ. 2482ถึง2488เด้อพี่น้อง ถ้า นับอายุกับประมาณ ผู้ใดซุมื้อนี่อายุ58ปีถึง76ปีนี่ เขาเอิ้นว่า baby boomer พี่น้อง ฉันนี่ตอนนี้58สิ59เป็นรุ่นสุดท้ายของ baby boomer วันเถาะพี่น้อง baby boomer เกิดจากหยังว่าซั่นว่า baby boomer เกิดจากว่าเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้อง แต่ว่าที่เขานับเป็นปี baby boomer อีหลีตามภาษาฝรั่งนี่ก็คือปี 1946 ถึง 1964 เด้อปีหนึ่งหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบไป ซึ่งฉันนี่เป็นคนสุดท้าย baby boomer เกิด 1964 2507 พี่น้อง 2507เด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่คุณริกเนี่ยก็เป็น baby boomer คือกัน แต่ว่าเพิ่นนั่นเกิดก่อนฉันประมาณแค่เดือนเดียว เพราะฉะนั้นเด้อพี่น้อง ตอนนี้นี่ ฉันมีโอกาสได้มานั่งคิดมันเถาะนั่งคิดเรื่องว่าเมียฝรั่ง ฉันจำได้ว่าฉันกลับไปประเทศไทยมีอยู่ปีหนึ่ง ฉันไปค้างอยู่โรงแรมเป็นโรงแรมที่ใหม่อยู่ทางห้วยขวาง ฉันจำชื่อบ่ได้แล้วพอฉันเข้าไปพัก ฉันเลยไปพ้อเอกสารอันหนึ่ง เพิ่นเอามาให้เป็นคล้ายๆกับ research พี่น้อง คล้ายๆกับthesis นี่แหมพี่น้อง ให้เฮากรอกว่าซั่นว่าเจ้าเป็นหยังจังแต่งงานกับฝรั่ง เจ้าแต่งเพื่ออีหยัง เจ้ามีลูกบ่เจ้ามีลูกก่อนแต่ง เจ้ามีลูกหลังแต่งจักคน ความเป็นอยู่เจ้าเป็นจังใด เจ้าอยู่กินจังใดไปอยู่รัฐใด เข้ามาเมืองไทยดูบ่ฉันบ่ได้เห็นความสำคัญบ่แม่นว่าบ่เห็นความสำคัญ ฉันเห็นความสำคัญกับเรื่อง thesis อยู่กับเรื่อง research นี่ฉันให้ความสำคัญอยู่ เพียงแต่ว่ามื้อนั้นฉันไปเมืองไทยพอตะลงเครื่องก็เกือบตายแม่พี่น้อง ฉันก็บ่มีแฮงที่สิตอบ เอกสารนั้นนั่นตั้ง5แผ่นพี่น้อง ประมาณ200ข้อพุ่นละพี่น้อง ฉันก็เริ่มเฮ็ดอยู่บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเฮ็ดได้ครึ่งเดียวฉันเลยเซาซั่นเด้เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนโตหลายนั่นแหมพี่น้อง ฉันก็เลยเซาพอฉันมาอ่านเรื่อง research ต่างๆ เรื่องข้อความต่างๆ ที่นักวิชาการให้การวิจัยเกี่ยวกับการแต่งงานข้ามชาติ เขาเจ้าให้คำนิยามที่ดีได้พี่น้อง แต่งงานข้ามสายพันธุ์ข้ามชาติวันเถาะ ว่าเป็นหยังผู้หญิงไทยเฮาจั่งแต่งงานข้ามชาติ แล้วคำนิยามของการเป็นเมียฝรั่งเนี่ย มันบ่แม่นคำนิยามในทางบวกปานใดเด้พี่น้อง มันเป็นคำนิยามค่อนข้างสิลบ โดยเฉพาะเขาค่อนข้างสิเจาะจงไปว่าส่วนใหญ่พี่น้อง ส่วนใหญ่นี่ คนที่แต่งงานกับฝรั่งนี่ก็คือคนอีสานบ้านเฮาว่าซั่นว่า ห้วย มันสิเป็นไปได้จั่งใดคนอีสานบ้านเฮา ฉันมาอยู่อาริโซนา 30 ปีนี่ เขาคนไทยอยู่เมืองนี่พี่น้อง มาจากภาคใต้แน่ ภาคเหนือแน่ ภาคอีสานแน่ ภาคกลางแฮ่งหลายพี่น้อง ภาคกลางแฮ่งหลายเด้อ แต่ว่าอันนี้อาจสิขึ้นอยู่กับผลวิจัยมาหลายปีเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง คนอีสาน เป็นหยังคนอีสานจั่งแต่งงานหลายกับฝรั่งหรือคนต่างชาติ ฉันให้สมมุติฐาน อาจสิบ่แม่นสมมุติฐาน ถ้าดิฉันเว้าภาษาไทยผิดพลาด ตะเลิงไปภาษาอังกฤษแน่ ภาคกลางแน่ ภาคลาว อีสานแน่ ก็ขอโทษเด้อพี่น้อง อย่ามาด่ากันเด้อ ฉันสิคิดว่าการที่ว่าหนึ่งคนอีสานเนี่ยเป็นคนรู้บุญคุณพ่อแม่ ฉันก็บ่ได้ว่าคนบ้านอื่นบ่รู้เด้พี่น้อง แต่ว่าคนกรุงเทพฯ คนภาคกลางเนี่ย เพิ่นเป็นคนมีเงินมีทอง แม่นบ่ล่ะคะ เพิ่นเป็นคนมีการศึกษา เพิ่นอาจสิพ่อแม่มีการงานดีอยู่แล้ว จั่งไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยแม่นบ่ล่ะคะ มีทางทำมาหากินดี คนอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดแต่นาเด้พี่น้อง เฮ็ดแต่นาแล้ว สมมุติว่ามีนา ฉันจำคำหนึ่งได้ว่ายายบอกว่า นางโตต้องไปโรงเรียนเด้อ ว่าซั่นว่า โตสิมาเฮ็ดนาบ่ได้เด้แม่ บ่มีนาให้แล้วเด้ แจกจ่ายไปหมดแล้ว ว่าซั่นว่า โตต้องไปหาเฮ็ด ต้องไปเรียนหนังสือ สิได้มีงาน มีการทำเป็นครูเป็นคันนำเขาเจ้า ว่าซั่นว่า ส่วนใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาก็สิให้นากับลูกชายแม่นบ่ล่ะ กับลูกชายเฮ็ดนา พอแต่ให้นากับลูกชาย ลูกชายแต่งงาน ลูกชายก็พาลูกพาเต้าทำมาหากินแม่นบ่ล่ะ คันเฮาเป็นลูกแม่ญิงนี่ค่ะ เฮาก็ต้องไปแต่งงานกับคนมีไฮ่มีนา เฮาก็ไปหาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะค่ะ เข้าประเด็น กลับมาประเด็นว่าเมียฝรั่งนี่ส่วนใหญ่สิเป็นคนอีสานนี่ เพราะว่าหลายคนนี่ก็สิบ่มีไฮ่มีนา บางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัด ก็ไปพ้อกับสามี แต่งกับสามีไปต่างประเทศ แต่งไปต่างประเทศแล้วก็อยากให้น้องให้นุ่ง ให้พ่อให้แม่ได้มีความสุข ก็ให้กันไปเยี่ยมเยียน ก็ไปพ้อ เป็นทอดเป็นทอดแหมพี่น้อง ติดต่อกันไปเป็นทอด ไปพ้อคนใหม่ก็แต่งไป I mean คือรุ่นน้องรุ่นหลานไปเยี่ยมไปเยียนก็ไป อาจสิไปพ้อแฟนไปหยังก็แต่งกันนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะคนอีสานเฮาก็จังว่าเป็นส่วนหลายว่าซั่นว่าเด้อตามข้อที่เพิ่นว่าเด้พี่น้องนี่เด้อ ฉันบ่ได้ปั้นน้ำเป็นโตขึ้นมาเองเด้ค่ะเด้อ เป็นหยังมาดามหมูจังเป็นเมียฝรั่งว่าซั่นว่า มีคนเคยถามอยู่ ว้ย ฉันเนี่ยเป็นมันบ่แม่นเป็นเมียฝรั่งด้วยความจำเป็นเด้ ฉันเป็นเมียฝรั่งด้วยความสมัครใจเด้พี่น้อง ฉันสมัครใจเพราะว่าฉันชอบสามีฉัน ฉันว่าเพิ่นเป็นคนหล่อเหลาห้วย เลาหล่อเหลาอยู่ได้สมัยแต่กี้พี่น้อง อย่ามาเบิ่งเลาสมัยนี้เด้อ เลาหล่อเหลาอยู่ได้สมัยแต่กี้ เลาเป็นคนที่ เขาเอิ้นหยังเนาะบ้านเฮาแบบแม่อายๆ เห็นไหมพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยเว้า เป็นคนเงียบๆ เป็นคนยิ้ม เป็นคนอ่อนน้อม นั่นล่ะ เป็นคนนิสัยดี มีอย่างหนึ่งที่ฉันมักหลายกับพ่อใหญ่ริกนี่คือลาวเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนมักคนฉลาด ฉันบ่มักคนงี่เง่า เสียอย่างเดียวพ่อใหญ่ริกนี่อายุหลายกว่าฉันแค่เดือนเดียว ถ้าลาวอายุหลายกว่าฉันหลายกว่านี้สิดีเติบอยู่ เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนมักผู้เฒ่า บ่มักเด็กน้อย หลายคนบอกว่าเจ้าแต่งงานกับคนฝรั่งนี่ เขาก็สิเอาเงินเอาทองมาซอยพี่ซอยน้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่ ว่าซั่นว่า ในกรณีของนงนุชนี่มันบ่แม่นเด้พี่น้อง กรณีของนงนุชเนี่ย พ้อกับสามีนี่ ตอนทำงานหม่องเดียวกัน ลาวเป็นนายฉัน ลาวเป็นหัวหน้างาน ลาวเป็นผู้ตรวจ หัวหน้าผู้ตรวจงาน ฉันเป็นลูกน้อง ลาวก็สอนงานให้ฉัน 10 ปี 20 ปีให้หลัง รู้บ่ลาวว่าจั่งใด ป๊าด เจ้านี่เป็นผลงานที่ข้อยลงทุนแล้วได้ประโยชน์มากที่สุด การที่ข้อยสอนงานให้เจ้านี่ เจ้า ตอนนี้นี่ เจ้าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของข้อยเลย เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่ข้อยลงทุนเกี่ยวกับตัวเจ้านี่ ว่าซั่นว่า เพราะว่าเฮาก็มีงานทำเทียบเท่ากับเพิ่น แม่นบ่ล่ะคะ ฉันว่าการแต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ย ฉันบ่รู้ว่าสมัยนี้เนี่ย รุ่นน้องๆของเฮานี่มีความจุดประสงค์อิหยังเด้อค่ะเด้อ ถ้าจุดประสงค์ที่ว่า โอ้ สิแต่งงานกับเขา แล้วสิให้เขาเลี้ยงตลอด แล้วสิให้เขานั่นเขานี่ หนึ่ง ฉันสิบอกให้เด้อพี่น้อง ฉันนี่ทำงานกับฝรั่งโดยตรงเลย แทบสิบ่มีคนบ้านเฮาหรือว่าคนต่างชาติ ในที่ทำงานของฉันเนี่ยพนักงาน 400 คนเป็นผู้ชายหมดเป็นผู้หญิงอยู่ 3-4 คนแล้วฉันโดยตรงนี่ทำงานกับพวกผู้ชายทั้งหมดเลย เขาก็บ่หวังว่าสิ เอาคนบ้านใดมาเลี้ยงดอกพี่น้อง เขาก็จะสิหาคน ที่เท่าเทียมกับเขาแล้วก็ซอยเขาทำมาหากินคือกัน บางเที่ยหลายคนมาอเมริกาแล้วก็ คิดว่าจั่งใดล่ะพี่น้องคล้ายกับว่า น้อยใจหรือว่าผิดหวังน่ะแหมพี่น้องผิดหวังดีกว่าผิดหวังว้าย เป็นหยังคือลำบากแต่มาอยู่อเมริกานี่ ผิดหวังบางคนพี่น้องจบปริญญาโทมาจากจุฬาจบปริญญาโทมาจากธรรมศาสตร์จบมาปริญญาโทมาจากมหาวิทยาลัยใหญ่ๆ ฉันขอบอกเลยว่าการสิมาทำงานกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเฮาเป็นภาษาที่สองเนี่ย มันบ่ได้ง่ายดอกพี่น้อง หลายคนเนี่ยก็ว่าโอ้ย ลูกเจ้าเจ้าคือบ่สอนภาษาไทยว่าซั่นว่าให้มันเว้าไทยแด่ว่าซั่นว่าเอ้าคันสิไปเมืองไทยก็สอนอยู่ กินข้าวว่าจั่งใดขอน้ำกินแหน่ซื้อน้ำแข็งแหน่ สอนพ่อใหญ่ริกว่าขอเบียร์แหน่ ไหว้พี่น้องสวัสดีครับ สอนพ่อได้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติพี่น้องฉันก็ต้องการเรียนภาษาเขาคือกัน คันฉันบ่เรียนภาษาของเขาฉันก็ทำงานนำเขาบ่ได้ เพราะฉะนั้นภาษานี่มันเป็นเรื่องสำคัญเด้พี่น้องโดยเฉพาะภาษาเว้า งานหลายอย่างอยู่อเมริกาเนี่ยบางเที่ยมันก็บ่ต้องเขียนก็มีมันก็เป็นงานที่ใช้มือใช้หัวสมอง แต่ว่า เฮาก็ต้องเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ฉันการันตีได้เลยพี่น้องคันเจ้าจบปริญญาโทมานี่คันเจ้าบ่รู้ภาษาเจ้าก็คือขี้หมาในอเมริกา เพราะฉะนั้น คันเจ้าสิมาทำมาหากินอยู่อเมริกาเรียนภาษา ภาษาที่สอง เป็นแนวทางสิให้เฮามาบุกเบิกทำมาหากินได้ ภาษาบ้านเฮาเฮาก็ใช้อยู่บ้านเฮาพี่น้องภาษาบ้านเฮาก็ใช้กับคนไทยเฮาเฮาไปหากันไปไหว้กัน แต่ภาษาที่ทำมาหากินมันเป็นภาษาของเขา เด้อค่ะเด้อ ถึงว่าจริงอีหลีแล้วนี่ภาษาอังกฤษนี่ก็สำคัญในบ้านเฮาคือกัน ฉันเห็นหลายคนไปเรียนภาษาฝรั่งเศสภาษาเกาหลีภาษา ต่างๆเขมร หลายประเภทหรือภาษามาเลเซีย มันดีเฉพาะประเทศนั่นพี่น้องโอเคเรียนภาษาอังกฤษให้มันได้พอสมควร ถ้าเรียนภาษาอังกฤษได้ communication หรือเว้ากับ แขกต่างชาติได้ เพราะว่าแขกที่มาจากภาษาจากอินเดียจากจีนเขามาในบ้านเฮาหรือเขาไปต่างประเทศเขาก็เว้าภาษาอังกฤษนี่แหละพี่น้องมันเป็นภาษากลางเด้อเจ้าไปยุโรปเจ้าก็ต้องเว้าภาษาอังกฤษเขาก็เว้าภาษาอังกฤษของเขาได้เพราะฉะนั้นภาษาเป็นความสำคัญ และฉันสิบอกว่าอย่าหวังหลายคันสิมาเป็นเมียฝรั่งแล้วสิสุขสบายนี่อย่าเพิ่งหวังกันหลายเด้อ พอแต่ฉันแต่งงานกับพ่อใหญ่ริก ฉันก็มีโอกาสได้งานที่ ค่อนข้างว่าสิดีวันเถาะ ฉันก็ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีเป็นเขาว่าเป็นเมียฝรั่งแต่ว่าฉันก็คือว่าล่ะคิดว่าเจ้าของเป็นเมียธรรมดานี่ล่ะเพราะจั่งใดกูก็เฮ็ดงานคือกัน ฉันก็ไปทำงานตื่นเช้ามากก็คือไปทำงานแถมเตรียมเสื้อผ้าให้สามีสามีก็ไปทำงานกลับบ้านยามมื้อแลงฉันก็หุงข้าว ดูแลอาหารการกินถูบ้านล้างถ้วยเฮ็ดซุแนวพี่น้องแม่นบ่ล่ะเฮ็ดซุแนว ฉันก็เลยว่า สำหรับฉันเนี่ยเป็นเมียฝรั่งนี่ น่าสิสบาย แต่ก็บ่สบาย แถมบางเทื่อฉันทำงานหนักกว่าพ่อใหญ่ริกอีกเพราะว่างานของฉันมันเป็นงานที่ว่าคล้ายๆกับว่า อัน demand นั่นแหมพี่น้อง ฉันทำงานสายการบินเขาเอาเครื่องลงมาซ่อม ถ้าเฮาซ่อมบ่แล้วคันเฮาซ่อมแล้วเฮาบ่ใช้งานออกเครื่องมันก็ขึ้นบ่ได้ผู้โดยสารมันเขาเซ็นผู้โดยสารไว้แล้วว่าเครื่องนี้สิเอาผู้โดยสารไปหั่นไปนี่ เครื่องบ่ขึ้นบินบ่ได้พี่น้องอ้าวตกเฮาอีกแล้วบัดนี้ เพราะฉะนั้น คือการเขาฝรั่งเขาเอิ้นว่า on call เนาะบางเที่ยเฮาก็ต้อง standby แหมพี่น้องโอ้ เขาสิเอิ้นมาเฮาก็ต้องแล่นแม่นบ่ล่ะ สำหรับงานพ่อใหญ่ริกสบายกว่าเฮาบัดนี้ เพิ่นเป็นเงินเดือนแหมพี่น้อง เพิ่นเป็นเงินเดือนเพิ่นก็ วันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์เพิ่นก็บ่ต้องไปทำงานเฮาวันเสาร์ก็ต้องไปบางเที่ยวันอาทิตย์เขาเอิ้นมาก็ต้องแล่นเด้บัดนี้ เฮาก็บ่อยากให้เขาว่าเฮาขี้เกียจแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเฮาล่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวในหน่วยแม่นบ่ล่ะ ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่พ่อใหญ่ริกมานี่ เมื่อยบักขนาดเด้พี่น้อง ฉันคิดว่า ทุกมื้อนี้ที่ฉัน retire นี่นะ หลายคนก็ พอแต่เขาเห็นเฮาไปเฮ็ดเรือนเพิ่นก็ว่าโอ้ยเป็นเมียฝรั่งคือสิสำบายเนาะนางว่าซั่นว่าผัวมาเฮ็ดเรือนให้ เขาเจ้าบ่รู้เลยว่าเงินที่เฮาเอามาเฮ็ดเรือนเนี่ยก็เป็นเงินที่เฮาซอยผัวหานั่นล่ะพี่น้องบ่แม่นเราบ่ได้หาผู้เดียวหรอกฉันก็หาคือกัน ฉันก็เลยว่าเนาะ ในอนาคตเนี่ย ฉันบ่ได้ฉันพอแต่ฉันมาฮอดบ้านเฮาเนี่ยพอมาเฮ็ดเรือนมีคนว่าเจ้าเป็นเมียฝรั่งบ่ ฉันก็ยอมรับว่าฉันเป็นเมียฝรั่ง ฉันก็ภาคภูมิใจที่ฉันเป็นเมียฝรั่ง แต่ฉันก็เป็น ทุกคนเมียฝรั่งก็ เขาเจ้าก็ทำมาหากินพี่น้อง ฉันเป็นคนเป็น บ่มีการศึกษาที่สูงๆบ่ได้จบปริญญาตรีปริญญาโท ฉันเรียนจบวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีปวทพี่น้อง แล้วฉันไปเรียนนำคุณลุงคุณป้าของฉันเพิ่นก็ เมตตาฉันดีๆ ฉันก็คิดว่าเรียนด้านช่างอาจสิมีประโยชน์ ฉันคิดว่าพระเจ้าทั้งหลายพระเจ้า เพิ่นอาจสิดลบันดาลให้ฉันมาพ้อพ่อใหญ่ริกเนาะอยู่กันตั้งไกลก็มาพ้อกัน มีงานทำในสายเดียวที่ฉันเรียนมาด้านช่างฉันก็ดีใจ ฉันคิดว่า ถ้าพี่น้อง พ้อเมียฝรั่ง ก็บ่ต้องไป คล้ายๆกับว่าดูถูก เขาเพราะว่าเฮาบ่รู้อะว่าสถานการณ์เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฉันสิบอกให้ฟังว่ามีอยู่มื้อหนึ่งพี่น้อง หลายปีมาแล้วที่ฉันกลับเมืองไทยเนี่ย ฉันไปกับลูกฉันสองคนตอนนั้น สามคนแม่ลูกไปพ่ออยู่บ้าน หมู่ของฉันเองนี่แหละพี่น้องเพิ่นเห็นคุณผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัว ใส่กระโปรงมินิสเกิร์ตนั่นแหมย่างอยู่ airport เพื่อนผู้ชายของฉันคนนี้เอิ้นเพิ่นว่าอีโต พี่น้อง ฉันนี่ใจหาย เสียใจ เขาบ่ได้ว่าให้ฉันดอกเขาเจ้ารู้อยู่ว่าฉันเนี่ยสามีของเฮานี่เป็น engineer มีการศึกษา โตเฮาเองก็พอมีความรู้ รู้อยู่ว่าหมู่บ่ได้ว่าเจ้าของ แต่การที่หมู่ไปดูถูกผู้หญิงคนอื่นเนี่ย มันเฮ็ดให้ฉันเสียศูนย์เลยพี่น้อง ฉันเบิ่งหมู่ฉันคนนี้ตอนนี้ฉันบ่ได้ติดต่อนำเลาแล้วฉันเบิ่งเลาด้วยจิตใจหดหู่เลยว่า ป้าทิโธไปว่าเขาได้จั่งใด โตบ่รู้เลยประวัติเขาอาจสิบ่แม่นอีโตถึงเขาเป็นอีโตถึงเขาเป็นหยัง บ่มี โตก็บ่มีสิทธิ์สิไปว่าให้เขาแบบนั้นได้ เราก็เถียงมาอยู่ว่าห่วยมันก็คืออีโตอีหลีตัวละว่าซั่นว่าห่วย คือบ่คือมันก็บ่แม่นหน้าที่ของพวกเจ้าสิมา ว่าเขา ซี้หน้าว่าเขาหรือนินทาเขา ต่อไปนี้อย่าให้เฮาได้ยินอีกเด้อเรื่องแบบนี้เฮาบ่ชอบ คันโตว่าเขาเป็นอีโตคันคนอื่นเห็นเฮาย่างนำฝรั่งเขาก็คิดว่าเฮาเป็นอีโตคือกันทั้งๆที่เฮาบ่ได้เป็นอีโต เพราะฉะนั้นให้เกียรติกันดีกว่า พี่น้อง อันนี้มันเป็น EP ที่ 1 เด้อ เรื่องเมียฝรั่งเนี่ย ฉันอยู่อเมริกาบ่เคยมีผู้ใดเอิ้นฉันว่าเมียฝรั่ง เขาก็เอิ้นเจ้าว่าเป็นเมียคนนั้นคนนี้ ฉันกลับเมืองไทย หลายคนเอิ้นฉันเป็นเมียฝรั่ง ก็โอเคอยู่ บ่เป็นหยัง ฉันบ่ได้ว่ากันเลย ฉันบ่ได้รังเกียจคำนั้น แล้วฉันก็บ่ได้น้อยใจกับคำนั้น เพราะว่าฉันมีความสุข เพราะว่าสามีเทคแคร์ฉัน และฉันก็เทคแคร์สามี เฮาให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่างหนึ่งฉันสิบอก สามีฝรั่งให้เกียรติเมียเนี่ย ถามได้เลยพี่น้อง ถ้าเจ้าแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย เจ้าเลิกกับฝรั่งเนี่ย เจ้าสิกลับไปแต่งงานกับคนไทยบ่ 100 ต่อ 100 สิ 100 ต่อ 100 บอก บ่ บ่มีทาง เพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้ว่าผู้ชายไทยบ่ดี แต่ว่าประเพณีมันต่างกันพี่น้อง เฮาซอยเหลือกัน ถึงเป็นเมียฝรั่ง เฮาขุดดินลาวก็ขุด เฮาดูนั่นลาวก็ดู เพียงแต่ว่าพวกเฮาคนไทยนี่นิสัยเสีย มักสิเฮ็ดให้สามีเขาก็จั่งฮักเฮาหลาย แต่ว่าเฮาอยู่เมืองไทย เฮาต้องให้เกียรติผู้ชาย ซึ่งอันนั้นนี่ คนที่แต่งงานกับฝรั่งมาโดนนี่ สิกลับไปให้เกียรติกับผู้ชายคือเก่านั่น อ่อนน้อมคือเก่าเนี่ย มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็ ทุกคนก็มีเรื่องเล่าของเจ้าของเอง ฉันสิบอกเด้อ อยู่ไสก็ซ่าง แต่งงานกับผู้ใดก็ซ่าง ถ้าเฮามีความสุขสักอย่างเนี่ย ผู้ใดก็มาว่าเฮาบ่ได้ดอก สำหรับดิฉันนี่เด้อพี่น้อง สิบอกเลยว่า แต่งงานมา 28 ปีกับพ่อใหญ่ริกเนี่ย มีทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่ว่าบั้นปลายมีสุขหลายกว่าทุกข์ เพราะฉะนั้นมันก็สมความลำบากของเฮา เที่ยวหน้า ฉันอาจสิเอาพ่อใหญ่ริกมาคุยให้ฟังเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ